บางคนมันก็จะคิดว่าวีดิโตมันเป็นผู้ชายแต่ใช้แอปดัดเสียง <laughs> เอ้ย เสียงแบบนี้มันสามารถใช้เป็นแอปดัดเสียงได้เหรอ ดัดยังไงวะ ทุกคนจริงแล้ว ดิโตเป็นผู้ชาย ทุกคนคิดถูกแล้ว อย่างนี้เหรอ ไม่น่าใช่ ยากยากยาก มันน่าจะหาแอปดัดเสียงแบบเป็นผู้หญิงน่าจะยากอยู่นะ เออ อันนี้เมื่อกี้เสียงจริงเสียงจริง ทุกคนเอาตรงไหนมาหล่อ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ในความคิดของเขาเป็นแมวหรือจิ้งจอกคะเป็นแมวค่ะ เป็นแมว
ไอ้สัตว์
แอปสมัยนี้โหดนะ เอ้ย แต่ว่าเห็น AI อยู่นะ AI น่ากลัวมากเลยอะเสียง AI อะ ขอเสียงผู้ชายบ่อยๆนะ เสียงผู้ชายทำไม่เป็น ทุกคนทำทีนึงก็เหมือนลุงอะ ให้เราทำก็ทีนึงเหมือนลุง นี่พวกเราโดนหลอกมาตลอดเลยเหรอเนี่ย อาจจะเป็นจริงๆแล้วดิโตอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะคะ ทุกคนใครจะไปรู้ เออ โอ้เสียงนุ่มนิ่มขนาดนี้ ดิโตถนัดเสียงมิกกี้เมาส์แชทใหม่ๆเคยเห็นเปล่า เอ้ยทำเสียงมิกกี้เมาส์ได้ เสียงมิกกี้เมาส์ เลียนแบบได้แค่มิกกี้เมาส์แค่อย่างเดียว เหมือนปะวะ แต่เราคิดว่าเราก็เหมือนอยู่ในระดับหนึ่งนะ เลียนเสียงมิกกี้เมาส์อะ มิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์ <laughs> เชี่ย <laughs> ตายแป๊บนึงทุกคนปิด stream น่าอายเกินไป <laughs> ต้องพูดจริงเจ๋ววะ จริงเจ๋วจริงไม่ใช่เดี๋ยวต้องจริงเจ๋วจริงเจ๋วยากว่ะ
เราเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้ชาย ไม่ใช่ผู้ชาย